อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนแฟนๆ มารับประทานอาหารบรรยากาศเลิศมาก สวนกลางกรุง เอกมัย 10 แยก 2 Mother May I โดยเฉพาะเมนูมัสมั่นแกะย่าง หรือมัสมั่นไก่ทุเรียนดิบเป็น signature ของทางร้านหนำพวยหมูสับผัดกับผักหวาน เป็นหนำพวยที่ไม่เค็มโดด ผัดกับหมูสับ ลงตัวกับผักหวานกรอบๆแกงส้มปลากระพงแดดเดียว สะอาดถูกสุขลักษณะจริง ๆ สุดท้ายซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งสามารถซื้อกลับไปทาน อร่อยเหมือนที่ร้าน เนื้อนุ่มร่อนกระดูก และอาหารไทยต้องพบกับข้าวไรซ์เบอร์รี่มะพร้าวเผา หอมละมุนตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากชวนมาที่ Mother May I นะเรามาคุยกับเจ้าของร้านนะคะ คุณณัชยาเลิกปรีชา คุณน้องจ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันดับแรกเห็นบรรยากาศแล้วต้องรีบมาเลยธีมร้านเป็นยังไงจ๊ะน้องจ๋า
ร้านอาหาร Mother May I นะคะเป็นร้านอาหารไทย
จ้า
สไตล์ home kitchen ค่ะ
ค่ะ เมนูแรกที่ต้องทานอะไรจ๊ะ
เมนูแรกนะคะจะเป็นมัสมั่นแกะย่างค่ะ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเครื่องแกงตำเอง ใช้น่องแกะค่ะ
แกะ
แล้วก็เอาไปย่างให้อร่อย แล้วก็ไปตุ๋นในแกงมัสมั่น แล้วเนื้อจะร่อนนุ่มเลยค่ะ
ค่ะ ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
เป็นปลาย่างกระบอกค่ะ
ค่ะ
จะใช้ปลากระพงนะคะ
ค่ะ
ทานกับน้ำพริกหนุ่มสกลค่ะ เป็นน้ำพริกหนุ่มที่พ่อครัวคือเชฟกล้วยของเราเนี่ย
ค่ะ
ทำเอง แล้วเชฟกล้วยเป็นคนสกลนครค่ะ
ค่ะ ต่อจากปลากระพงย่างไปเมนูไหนจ๊ะ
จะเป็นแกงส้มปลากระพงแดดเดียวค่ะ
ค่ะ
เครื่องแกงตำเอง จะมีเครื่องของแกงใต้เป็นขมิ้นด้วยค่ะ ส่วนปลากระพงก็ต้องแดดเดียวเอง
ต่อจากแกงส้มของเราไปอะไรจ๊ะ
หนำพวยหมูสับผัดกับผักหวานค่ะ จะใช้หนำพวยก็คือหนำเลียบที่เอาเมล็ดออกก่อนดองนะคะ จะไม่ค่อยมีรสขม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สับกับหมูสับเอาผัดกับผักหวานค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ความกรอบของผักหวานคู่กับความเค็มนิดๆของหมูสับหนำพวยค่ะ
ค่ะและที่สำคัญที่สุดข้าวอันนี้
เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่หุงในมะพร้าวเลยนะคะ คือใช้น้ำมะพร้าวและหุงในมะพร้าวเลย
ค่ะ
จะมีรสหอม จะได้กลิ่นไหม้นิดๆของมะพร้าว
ค่ะไปสุดท้ายเมนูนี้
ก็คือซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งใช้หมูที่คัดซี่โครงมาอย่างดี หมักน้ำผึ้ง
ค่ะ
แล้วเอาไปย่างให้หอม เนื้อนุ่มร่อนกระดูกแน่นอน
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้ในช่องแข็งนะคะ อยากจะทานเมื่อไหร่เอามาอุ่นทานง่ายๆเลยค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศทั้งบรรยากาศและแต่ละเมนูของเขาที่ Mother May I ได้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Mother May I ตั้งอยู่ที่ถนนเอกมัย ซอยเอกมัย 10 แยก 2 ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ค่ะ จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Mother May I นะคะ มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS นะคะ รับส่วนลด 30% เมนูมัสมั่นแกะย่าง หรือมัสมั่นไก่ก็ได้ค่ะ ทานที่ร้านกลับบ้านหรือจะ Delivery ก็ได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2565 เลยค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา 8:45 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ